ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านสมาชิกสภาเทศบาล และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้เป็นการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญ สมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 บัดนี้สมาชิกสภาได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ผมขอเปิดประชุมครับ การประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญครั้งที่ 3 สมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปี พ.ศ. 2566 เมื่อวันอังคารที่ 15 สิงหาคม 2566
นครพิษณุโลกได้เชิญคณะกรรมการแปรยติมาประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือก ประธานคณะกรรมการแปรยติ และเลขานุการคณะกรรมการแปรยติ ในการประชุมคณะกรรมการแปรยติครั้งที่ 1/2566 เมื่อวันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2566 นายภูวทัศน์ วัฒนกุลชัย เป็นเลขานุการคณะกรรมการแปรยติ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช 2547 และแก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 ข้อ 50 เมื่อคณะกรรมการแปรยติได้พิจารณาแล้ว จะต้องเสนอร่างข้อบัญญัตินั้นตามร่างเดิม
ดังนี้ ตามที่ประชุมสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ได้มีมติรับหลักการแห่งร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ในคราวประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 เวลา 8.30 ถึง 16.30 น.ประชุมสภาเทศบาลนครพิษณุโลกนั้น บัดนี้เมื่อครบกำหนดในระยะเวลาเสนอคำแปรยติ ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดเสนอคำแปรยติแต่อย่างใด จึงขอเสนอผลการพิจารณาดังนี้ 1. คณะกรรมการแปรยติได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2566 3 4 5 6 และข้อ 7 ไม่มีผู้แปรยติ ไม่มีการแก้ไข ข้อ 3 การสงวนความเห็นคณะกรรมการ ไม่มีการสงวนความเห็นของคณะกรรมการแปรยติ และไม่มีการสงวนคำแปรยติแต่อย่างใด
เทศบาลนครพิษณุโลกวาระที่ 2 ขั้นแปรยติตามร่างเดิมที่คณะผู้บริหารเสนอ กรุณายกมือครับ ท่านใดไม่เห็นชอบโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ของเทศบาลนครพิษณุโลกวาระที่ 2 ขั้นแปรญัตติตามร่างเดิมที่คณะผู้บริหารเสนอ ด้วยคะแนนเสียง 21 เสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ ตราเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 โปรดยกมือครับ ท่านใดไม่เห็นชอบโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าสภาแห่งนี้ให้ความเห็นชอบให้ตราเป็นเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ด้วยคะแนนเสียง 21 เสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชน โดยใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทุกๆด้าน ตามนโยบายของเทศบาลนครพิษณุโลก มุ่งเน้นให้เกิดการบูรณาการทุกมิติ แก้ไขปัญหาสำคัญของเมืองพิษณุโลก เพื่อตอบสนองต่อความต้องการพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ให้สมกับความตั้งใจและความกรุณาของสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ที่เห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ในวันนี้ ตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2567 จะมีการใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ยึดหลักความคุ้มค่าและโปร่งใส เพื่อบริหารงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด ตามวัตถุประสงค์และแผนงานที่กำหนดไว้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก ดิฉันขอขอบคุณท่านประธาน ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณท่านนายกครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 4
แผนสถิติและวิชาการ งบดำเนินงาน ค่าใช้สอย รายการรายจ่ายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการที่ไม่เข้าลักษณะ งานบริการสาธารณสุข และงานสาธารณสุขอื่น งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ ครุภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ 280,200 ทั่วไป งานวางแผนสถิติและวิชาการ งบลงทุน ค่าครุภัณฑ์ ครุภัณฑ์สำนักงาน โต๊ะ วงเล็บ ชนิดมีหลุมสำหรับวางเครื่อง พร้อมกับวิทยุ 1 ชุดภาคส่งสัญญาณ วงเล็บแม่ข่ายสกรีนจอ 11 นิ้ว เครื่องส่งสัญญาณวิทยุ10 DFB พร้อมอุปกรณ์และการดำเนินการติดตั้ง UHF 430.225 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมสายอากาศ ชุดลำโพงฮอร์น
สมาชิกสภาท่านใดเห็น ชอบกับมติดังกล่าวโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ
จ่ายเป็นรายการใหม่โดยมีหลักการและเหตุผลดังต่อไปนี้ หลักการ เทศบาลงานอุตสาหกรรมและการโยธางานก่อสร้างงบลงทุน ค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปการ ค่าก่อสร้างถนนชาติศาสตร์ซอย 2ส่วนที่เหลือจำนวน 377,600 บาท ของเทศบาลนครพิษณุโลกบัญชีครุภัณฑ์หน้า 751 บัตรที่ 4
ปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ โดยมีหลักการและเหตุผลดังต่อไปนี้ การโอนงบโอนไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ปรากฏตามเอกสารแนบท้ายญัตตินี้ เหตุผลเทศบาลนครพิษณุโลกได้ตรวจสอบแล้วพบว่ามีครุภัณฑ์บางรายการที่จำเป็นต้องจัดหาเพิ่ม และบางรายการต้องจัดหาเพื่อทดแทนของเดิมที่ชำรุด เพื่อให้การปฏิบัติงานตามหน้าที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งสิ้น 502,900 จากสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ที่ทำให้ลักษณะปริมาณคุณภาพเปลี่ยน หรือโอนไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่
ของมติเลยนะครับ สมาชิกสภาท่านใดเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวโปรดยกมือครับ เป็นอันว่าที่ประชุมสภาเห็นชอบกับญัตติดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับ